สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเปิดอาคารโภชนาคารศักดากิจเจริญโดยอาคารดังกล่าวนั้นจะใช้เป็นสถานที่รับประทานอาหารและเป็นอาคารที่ใช้ศึกษาและอบรมด้านโภชนาการแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนอาทิบล็อกปูพื้นจากเปลือกหอยแมลงภู่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ในงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยประจำปีนี้โครงการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และโครงการรณรงค์รักโลกคืนสู่ธรรมชาติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดชลบุรี เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ทรงเปิดอาคารโภชนาคารศักดากิจเจริญ ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียว สร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารโภชนาคารของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และเป็นสถานที่ให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับโภชนาการโดยตรงในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของโรงเรียนและนักเรียน อาทิ บล็อกปูพื้นจากเปลือกหอยแมลงภู่ที่ช่วยลดมลภาวะทางอากาศและสิ่งแวดล้อม โดยสามารถลดปริมาณขยะจากเปลือกหอยแมลงภู่และลดต้นทุนในการผลิตบล็อกปูพื้น การศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้ที่มีอยู่มากในโรงเรียน โดยเมื่อเทียบกับแย้ที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้ว จะมีช่วงฤดูผสมพันธุ์และการวางไข่ที่แตกต่างกันและโครงการรณรงค์รักโลกคืนสู่ธรรมชาติ โดยการผลิตไบโอดีเซลสำหรับเป็นพลังงานทดแทนเพื่อสิ่งแวด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดชลบุรีดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเปิดอาคารโภชนาคารศักดากิจเจริญซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับพระราดาศักดากิจเจริญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่อุทิศตนให้เพื่อการพัฒนาโรงเรียนมาโดยตลอด เป็นอาคารชั้นเดียวยกพื้นสูงสำหรับเป็นสถานที่รับประทานอาหารของนักเรียนมีร้านค้าประกอบอาหาร สิบหก คูหารวมทั้งห้องอาหารสำหรับคณะผู้บริหารและครูรวมทั้งบุคลากรภายนอกที่ไปใช้บริการ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานต่างๆของโรงเรียนอาทิการทำบล็อกปูพื้นจากเปลือกหอยแมลงภู่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่ชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ในงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของใช้ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม และโครงการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ และโครงการรณรงค์รักโลกร้อนคืนสู่ธรรมชาติเป็นต้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเปิดอาคารโภชนาคารศักดากิจเจริญที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ศึกษาเกี่ยวกับโภชนาคารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของโรงเรียนและนักเรียนเช่นบล็อกปูพื้นจากเปลือกหอยแมลงภู่ช่วยลดมลภาวะทางอากาศและสิ่งแวดล้อมลดปริมาณขยะจากเปลือกหอยแมลงภู่และลดต้นทุนการผลิตบล็อกบล็อกปูพื้น การศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของแย้ที่พบมากในพื้นที่จากการศึกษาทำให้ทราบว่าแย้ที่อยู่ในโรงเรียนกับแย้ที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีช่วงฤดูผสมพันธุ์และการวางไข่ที่แตกต่างกัน และโครงการรณรงค์รักโลกคืนสู่ธรรมชาติด้วยการผลิตไบโอดีเซลเป็นพลังงานทดแทน